ขอแสดงความยินดีค่ะกับ mommy daddy ค่ะ ป้ายแดงอย่างฮยอนบินกับซนเยจิน พระนางคู่ขวัญแห่งซีรีส์ Crash Landing on You ปักหมุดรักฉุกเฉิน ที่ล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์นะคะ ได้ต้อนรับทายาทคนแรก เป็นลูกชายเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ซึ่งก็เป็นไปตามที่สังกัดได้แจ้งข่าวก่อนหน้านี้ว่าทั้งคู่ได้ลูกชาย และจะมีกำหนดคลอดภายในธันวาคมนี้ค่ะสำหรับคู่นี้นะคะก็ร่วมงานกันในหนัง The Negotiation ในปี 2018 และซีรีส์ Crash Landing on You ช่วงปี 2019 ถึง 2020 ซึ่งเรื่องหลังนี้เองค่ะที่พาให้ได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้น ก่อนที่ Dispatch จะตีข่าวรับวันปีใหม่เมื่อ 2021 ที่ผ่านมานะคะว่าคู่นี้กำลังเดทกัน และได้รับการยอมรับแล้วก็ยืนยันตัวตนว่าพระนางคนดังเป็นข่าวจริงที่ได้ออกเดทกันค่ะ ก่อนที่พิธีวิวาห์นอกจอในทีมงานแต่งในสวนของคู่นี้จะมีจัดขึ้นวันที่ 31 มีนาคมปีนี้ แล้วก็ทั้งคู่แจ้งข่าวดีตามมาค่ะว่าช่วงปลายเดือนมิถุนายน ว่าเตรียมต้อนรับทายาทคนแรก ก่อนที่ลูกน้อยจะลืมตาดูโลกในวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทำเอาแฟนคลับคู่BinJinยินดีกันทั่วหน้า แล้วก็ทีมข่าวนะคะขอแสดงความยินดีมาณที่นี้ด้วยค่ะ